3 กลไกหลักกลุ่มสาร whitening ที่ขาดไม่ได้นะคะ โอเคสำหรับคนที่อยากจะทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางในกลุ่มของ whitening ในการรักษาฝ้า ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ กลุ่ม whitening เหล่านี้นะคะ จึงจำเป็นจะต้องรู้หลักการนะคะ 3 กลไกในการเกิด เม็ดสีเมลานินนะคะ ดังนั้นถ้ารู้จาก 3 กลไกนี้นะคะ จะทำให้เรา จับสารนะคะ ลงในสูตรของเครื่องสำอาง ลงในสูตรของสกินแคร์ที่เกี่ยวกับ whitening เนี่ยได้เห็นผล หรือทำสูตรเกี่ยวกับการรักษาฝ้าได้เห็นผลนั่นเองค่ะ โอเค ใน 3 กลไกนี้นะคะที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือกลไกที่1นะคะ กลไกที่ 1 คือกลุ่มสารที่ลดการระคายเคือง หรือลดการอักเสบของผิวนะคะ การลดการระคายเคืองของผิวนะคะ อย่างเช่น คือการที่ทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น ทนต่อรังสี UVB ได้นั่นเอง รังสี UVB ก็คือรังสีที่สามารถที่จะเผาไหม้ผิวของเราได้นั่นเองนะคะทำให้ผิวของเราดูหมองคล้ำ นะคะ ดังนั้นถ้าผิวของเราแข็งแรงเราก็จะทนต่อ กลุ่มพวกระคายเคืองเหล่านี้นะคะ ก็คือ แสงแดดนั่นเองค่ะ ซึ่งกลไกที่1นะคะ สารที่จะมาช่วย อยู่ในสูตรนะคะ สารที่จะเอามาใส่ในสูตรเนี่ยในการลดการระคายเคืองอย่างเช่นนะคะ สารสกัดจาก รากชะเอมเทศนะคะ สารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะ หรืออะรันโทอีนนะคะ หรือจะเป็นวิตามิน B5 ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มของมอยเจอไรเซอร์ต่างๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ และ กลไกที่2นะคะ ที่เราจะต้องจัดสารลงในสูตรของ whitening เนี่ย กลไกนี้เป็นกลไกที่สำคัญมาก นั่นก็คือกลไกในการยับยั้งเม็ดสีเมลานินนั่นเอง หรือกลไกที่ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ ซึ่งกลุ่มสารนี้นะคะ อย่างเช่นก็คืออัลฟาบูตินนะคะ อัลฟาบูตินเนี่ยก็สามารถที่จะยับยั้งเม็ดสีนะคะ เม็ดสีเมลานินได้ แล้วก็กลูโคไบต์นะคะ กลูโคไบต์ก็ยับยั้งได้นะคะ หรือกรด kojic acid นะคะ ตัวนี้ก็ยับยั้งได้เช่นกันค่ะ มีอีกหลายๆสารนะคะ เราสามารถที่จะศึกษาแล้วก็ ดูว่าสารตัวนี้สามารถยับยั้งเม็ดสีเมลานินได้หรือเปล่า ถ้าสามารถยับยั้งได้ก็สามารถที่จะ จับสารตัวนั้นมาใส่ลงมาในสูตรได้เลยค่ะ โอเค กลไกที่ 3 นะคะ เป็นกลไกสุดท้ายนะคะ เป็นกลไกที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือการผลัดเซลล์ผิวนะคะ สารที่ผลัดเซลล์ผิวอย่างเช่น สาร AHA BHA นะคะ สารเหล่านี้เป็นสารที่ผลัดเซลล์ผิวนะคะจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องจัดลงใส่ในสูตรนะคะ เนื่องจากว่าการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ของแต่ละคนเนี่ย ไม่ได้มีความเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ควรที่จะใส่เยอะจนเกินไปนะคะ ถ้าใส่เยอะจนเกินไปก็อาจจะทำให้ผิวลอกผิว ลอกจนเกินไปทำให้ผิวเราดูอ่อนแอได้ ดังนั้นนะคะ การจัดสารลงไปในสูตรเนี่ยจะต้องศึกษาสารนั้นๆด้วยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของเรา เพราะว่าอย.มีการกำหนดอัตราในการใช้ไว้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นสารที่มีความระคายเคืองอย.ก็เลยมีการกำหนดอัตราการใช้ไว้อยู่ อย่างกลุ่มสาร ประเภทที่2นะคะ กลุ่มสารที่ยับยั้งเม็ดสีเมลานินเนี่ย อย่างเช่นอัลฟาบูติน ตัวนี้อย.ก็มีกำหนดในอัตราในการใช้ด้วยนะคะ ใช้ได้ไม่เกิน 2% นั่นเองค่ะ ลองเอาเคล็ดลับเหล่านี้นะคะ ไปจัดในสูตรเครื่องสำอางของคุณดูกันค่ะ คุณนกเชื่อว่าสูตรของคุณจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ถ้าใครอยากได้เคล็ดลับแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูนกด้วยนะคะ แล้วก็กด See First ในหน้าเพจไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ข้อมูลดีๆแบบนี้ และติดตามในเพจ YouTube แล้วก็ TikTok ของครูนกด้วยนะคะ ครูนกก็จะออกมาให้ความรู้แบบนี้กับทุกคนค่ะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย